สวัสดีครับมาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำพร้อมกับช่างของปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกับสาระดีๆกับเทคนิคดีๆในข่าวสารช่องของปรีชาปั๊มน้ำผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับและขอขอบคุณอาจารย์มิพินด้วยครับเด้อผมก็ขอให้ผู้ชมเข้ามาใหม่กดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพราะเป็นกำลังใจน้ำเนี่ยครับเด้อว่าจะเป็นไม้เก่าครับอยู่ร่วมกันอยู่ตลอดเด้อบ่ต้องชิงกันเด้อย่านผีหลอก ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูปั๊มฮิตาชิอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นปั๊มที่ใช้เกี่ยวเรื่องอิเล็กทรอนิกส์กล่องกล่องอิเล็กทรอนิกส์ นะครับมันก็เหมือนคล้ายๆกับกล่อง flow switch ของมิตซูแล้วเนาะแต่ไม่ใช่อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม เป็นอีกอันหนึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นปั๊มเทอร์โบ นะครับส่วนอาการจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหนึ่งปั๊มมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าน็อตขาดแล้วป๋าก็แก้ไข มาในลักษณะแบบนี้ มันจะลำบากนิดนึงดังนั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนิดนึงนะครับผมไป นะครับเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับผมอินเวอร์เตอร์มันจะมีอยู่สองรุ่นสองแบบนะครับจะมีอินเวอร์เตอร์อีกแบบหนึ่งตัวใหญ่ๆฐานใหญ่ๆยาวๆ หัว หัวเรือนบนเขาจะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้รุ่นนี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาใหม่นะครับผมแต่ไม่ใช่ turbine นะครับผม turbine จะเป็นหน้าใหญ่ๆน็อตเบอร์สิบสามอยู่ด้านข้าง เยอะๆนะครับอันนั้นคือ turbine ส่วนในนี้เป็นปั๊มเทอร์โบ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับของฮิตาชิ วันนี้เรามาแก้ไขในเรื่องหัวเรือนบน หัวเรือนบนตัวนี้ครับผมหัวเรือนบนนะครับอ่าคือตัวนี้ คือหัวเรือนบนตัวนี้เขาแตก แตกไม่ใช่แตกอะไรคือน็อตขาดนะครับน็อตเขาจะขาดปกติเขาจะน็อตเป็นแบบนี้ใช่ไหม เมื่อเอิญน็อตขาดปุ๊บเนี่ยแล้วป๋าท่านที่เป็นเจ้าของเครื่องเขาก็เอาอีพ็อกซี่ อุดนะครับเห็นไหม รอยช่างเขาแกะออกมาเนี่ย แบบนี้มันจะอุดหรือเราจะซ่อมแปะกาวแปะอะไรไม่อยู่นะครับผมทำอะไรก็ไม่อยู่นะครับมันก็จะดันออกมาตามตะเข็บ เขาก็จะดันออกมานะครับผมเขาก็จะออกมาตามเนี้ย ที่ดีเราอย่าไปแปะเรามองหาช่างนี่ว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดแปะมาปุ๊บแล้วเนี่ย เราจะทำงานลำบาก เพราะว่าเราจะต้องมานั่งแกะนั่งแซะนั่งงัดกัน มันเหนียวนะครับเหนียวมากๆกาวสนิมเหล็กกาวพวกนี้ อันนี้เป็นกาวบอลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ให้เป็นกาวบอลหรือกาวอีพ็อกซี่แข็งแข็งมากๆครับผม เนี่ยเวลาเราแกะออกมาเนี่ยพาให้อะไหล่ตัวอื่นน่ะมีปัญหาไปด้วย อยู่รอบข้างนะครับ รอบข้างนี้ อ่ะงั้นเราลองเปิดน้ำเทสน้ำให้พี่เขาดูหน่อยครับ ปึ๊บ อ่ะ ปั๊มทำงาน ปั๊มทำงานนะครับ นะ อ่ะโอเคปิด ตัดแล้ว ก็ยังไม่ตัด รอปั๊บหนึ่ง ตัดแล้ว อัดได้เท่าไหร่อัดได้สามบาร์ปั๊มจะแรงมากๆเลยนะครับแรงตัวนี้แรงมากๆนะครับกล่องดิจิตอลเรียกว่ากล่องอยู่ตรงนี้จะเป็นกล่องควบคุมเป็นแผงวงจรจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เขาเรียกว่ากล่อง
ถามว่าแผงวงจรตัวนี้ มันมีสิทธิ์เสียไหมอาจารย์นี่นะครับ เห็นเป็นคราบไหมจะมีน้ำหนุ่มน้ำยาไหลออกมาเป็นสนิมลองแกะดูก็ได้ ด้านข้างจะแกะได้ ด้านข้าง มันจะเป็นปลอกข้างนะ ใช่ แกะมันมีล็อกด้านข้าง อ่านั่นแหละ ฝั่งนี้ แกะให้ดูครับผม จะทำพวกนี้เราต้องถอดปลั๊กนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะไป ทำแบบนั้นไม่ได้นะเปิดเลย นะครับ อันนี้เขาเริ่มว่าไม่ดีแล้วเห็นไหมครับผม เปิดไฟดูเนี่ย มันละลายหมดแล้วเนี่ย กาวซิลิโคนเนี่ยละลายหมดแล้วนะครับ การใช้พวกนี้ ถ้าหากไปเป็นลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับเราแล้วแหละ อิเล็กทรอนิกส์ ถามว่ามันซ่อมได้ไหมครับอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ถ้าหากเราเข้ากับบริษัทหรือเคลมให้กับบริษัทหรือให้บริษัทก็ดูแลให้ จะชัวร์กว่าจะ work กว่านะครับแต่ถ้าเกิดเรามาทำเองซ่อมเองจัดการเองเนี่ย มันจะประมาทเกินไปเพราะว่าเราบางท่านก็อาจจะยังไม่ถึงแต่ถ้าเกิดบางท่านถึงเก่งในเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ ก็ทำได้ดูดิขา สีไฟตัวอะไรมันละลายเขาเรียกว่าปั๊มมันทำงานเองอยู่เรื่อยๆพวกนี้ปั๊มทำงานเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็ว่าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงจุดนี้ อันนี้เป็นรุ่นตัวเล็กนะครับผมรุ่นตัวใหญ่กว่านี้ก็จะมีนะครับเป็น ของฮิตาชิเช่นเดียวกันอินเวอร์เตอร์เช่นเดียวกันครับเป็นอินเวอร์เตอร์ ปิดให้ ครับแล้วก็เก็บงานคืน อันนี้มา แกะให้พี่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูครับว่ามันเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้ ถามว่าถ้าเกิดเราซ่อม ซ่อมเนี่ย มันจะลำบาก นะครับลำบากยังไงครับอาจารย์หนึ่งเราจะต้องไปใช้อุ่มใช้โอมวัดหาอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทางศูนย์เลย เขาจะชัวร์เลยเพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์ครบเพราะว่าเขาอยู่ตรงเซตนี้อยู่แล้วนะครับ กรอบคืน แต่ตอนนี้ก็ใช้ได้ครับผมยังใช้ได้ มันจะมารันอยู่เขาเรียกว่ามันหยุดอยู่แต่จะได้อีกไม่นานนะครับ มันจะก่อให้เกิดปัญหา อ่า อันนี้คือกล่อง เรียกว่ากล่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วตรงนี้อาจารย์ตรงนี้มันเป็นสำหรับทางเลือกทางน้ำออกนะครับ ตรงนี้เป็นทางน้ำออก นี่ทางน้ำออกอันนี้เป็นทางน้ำเข้า อ่า อันนี้เป็นทางน้ำดูดครับ ดูดตรงนี้ก็ได้ดูดทางนี้ก็ได้แล้วออกนะครับ ออกทางนี้ก็ได้ออกทางนี้ก็ได้ แล้วก็ออก ด้านหลังตรงนี้ก็ได้ครับผม ออกได้สามทางหนึ่งทางน้ำออกสองทางน้ำออกสามทางน้ำออกนะครับ สาม ส่วนดูดเราก็จะมีอยู่ฝั่งนี้คือดูดนะครับดูดก็จะดูดได้สองฝั่งดูดตรงนี้ทีนึง ดูดตรงนี้ที่หนึ่ง ทำไมต้องดูดลักษณะนี้อาจารย์อันนี้เขาไว้สำหรับช็อตให้เลือกให้เลือกทางดูด น้ำเนี่ยเขาให้สามารถให้เลือกทางดูดได้ครับผม อื่นก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ สี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยวัตต์ เอ็กซ์ วี ครับ รุ่นนี้ จะแรงนะครับ โครงสร้างเล็กๆครับตัวนี้ ลองเปิดอีกรอบหนึ่งครับเทสให้พี่ๆเขาดูหน่อย ทำงานแล้วเทอร์โบ เขาจะ run เขาจะทำงาน มีไฮ ปิด test ตัดแล้วโอเค อันนี้คือเบื้องต้นนะครับชี้แนะพอได้เป็นในแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านปั๊มเนี่ยถ้าหากมีน็อตขาดหรือรั่วซินคอหรือรั่วหัวเรือนบนหรือรั่วอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเอาอะไรไปแก้ไขนะครับเอาไปแปะเอาไปอุดเอาไปอะไรเนี่ยถามว่าประเด็นพวกนี้ มันน้อยมากที่เราจะใช้ได้ มันน้อยมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นแรงอัดอัดมาจากด้านในมันจะอัดออกมาเราจะอะไรไปแปะอยู่ภายนอกนี่ลำบากมากนะครับผมแก้ไขยากมากน้อยมากที่จะติดหรืออยู่ครับน้อยมากดังนั้นวิธีการของเราให้รีบหาช่างถ้าหากเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวไม่ต้องเอาอะไรไปแปะนะเพราะมัน แคะยากแกะยากนะครับผมมันจะพาให้อะไรตัวอื่นมีปัญหานะครับดังนั้นวิธีการวันนี้ผมเลยพามา พามาทำในเรื่องน็อตขาดอะไรขาดแล้วเราก็มาแก้กันเปลี่ยนจุดซินเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นก็คือตามคร่าวๆตรงจุดนี้แต่การรื้อการถอดการนั้นนะผมทำไว้ได้หลายคลิปแล้วนะครับผม ส่วนหลักวิธีการหลักการเป็นลักษณะนี้น็อตขาดตรงนี้แล้วก็แก้ตรงจุดนี้ ตรงนี้คือทางน้ำออก ตรงนี้คือทางน้ำเข้า มันแยกประเด็นอยู่ สองสาม ตัวแยกกันไว้ ดูดทางน้ำดูดนะทางน้ำเข้าหนึ่งจุดสองทางน้ำออกจะสามให้มี choice เลือกครับผมว่าเราจะออกทางไหนดูดทางไหนนะครับไปตรงที่รูที่เขาปิดไว้นะครับแล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ กล่องก็เปิดให้ดูแล้ว อันนี้คือกล่องเริ่มไม่ดีแล้วซิลิโคนที่อยู่ด้านในที่เขาเทปิดกับตัวอะไรไว้เนี่ยมันละลายหมดแล้ว มันแดงหมดแล้ว เนื่องจากอะไรครับอาจารย์พวกนี้ เนื่องจากปั๊มทำงานเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ปั๊มขาดน้ำถึงมีประเด็นสองหลักขึ้นมาแบบนี้ กาวซิลิโคนดำละลายออกมาอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะจบแล้วแหละ ดังนั้นก็ต้องชี้เนี่ยบอกให้ป้าก่อนว่าให้ใช้ไปจนกว่ามันจะพังนั่นแหละ เราค่อยว่ากัน ให้ทางศูนย์ออกมาหรืออะไรก็ได้ครับผม ส่วนวิชานี้จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่กับเรื่องกล่องกับเรื่องแผงวงจรนี้ส่วนมากจะให้ศูนย์นะครับผม ผมจะสั่งอะไรมาตาม number ตามตรงจุดนี้ซ่อมได้ แต่เราต้องสั่งอะไรนะครับ ดังนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้ อาจจะมีใครใช้ปั๊มน้ำรุ่นนี้ก็เลยบอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนในคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ